สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแม็กได้ตำหมึกกระดองครับผม มาแบบทั้งตัวทั้งหนวดโลด เบ้าใส่สะตอพร้อมพี่น้อง มาแบบแดงเดือดแดงเดือดพี่น้อง น้ำปลาร้านัวๆ ผักนางหญ้าจะน่าจะเต็มคือเก่า มีฮอดแคบหมูมื้อนี้ มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กโลด ทั้งใกล้ทั้งไกลครับผม เมนูยั่วน้ำลายครับ ตำมื้อนี้ ตำแบบนัวๆ นะพี่น้อง ขออนุญาตใส่ตะเขียบด้วยมื้อนี้ โอ้ย เบิ่งเนี่ย นี่บ่าวแม็กเสียตัวเด้งๆ ดึงๆ เลยครับผม หมึกกระดองเด้อพี่น้องเด้อ อื้อหือ อื้อหือ แคบหมูก็แซ่บแซ่บ เฮ็ดเองพี่น้อง ฝีมือสาวออม โอ้นะ อื้อหือ นัว สะตอ โอ้ ใส่กลางครับ เบิ่งทีละเนี่ย โอ้ หนวดบักใหญ่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ มาครับ มาครับ แซ่บๆ กันพี่น้อง โอ้ ตำหมึกกระดอง อันนี้เป็นหนวดมันพี่น้อง อื้อหือ แซ่บบ่คัก ใส่กับผัก ผักกวางตุ้ง โอ้ย สะออนพี่น้องเอ้ย ผักจั่งแม่นงามกะด้อกะเดี้ยเบิ่ง ผักงามๆ พี่น้อง เบิ่งนี่ เอาใส่กับหนวดหมึกนี่ กรุบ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  ใส่นำกันโลดพี่น้อง นี่ครับ มามาพี่น้อง แซ่บบ่คัก โอ้ กรอบอีหลีพี่น้อง ฟังได้เสียงแล้วครับ เลยดิดปากครับ บ่าวแม็กเดี๋ยวเบิ่งอันนี้ ขออนุญาตราดน้ำผม ราดน้ำตำครับผม โอ้โห โอ้ย พี่น้องเอ้ย ให้ว่า อื้อหือ มาครับ มาครับ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง อื้อหือ แซ่บหลาย นึบๆ พี่น้อง เด้งๆ ครับ เด้งๆ กรึบๆ กรึบๆ นะ หมึกกระดอง โอ้ ใส่กับอันนี้โลดนี่ คักอีหลีครับพี่น้อง ตัวนี้ โอ้ พุ้นน่ะ คักๆ โลด ราดน้ำฉ่ำๆ พี่น้องเบิ่งจักหน่อยก่อน มาครับ มาครับ เผ็ดพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่าวแม็กขออนุญาตไปกินต่อครับผม ขึ้นหน้าขึ้นตาแล้ว เอ้า ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวแม็กเด้อครับผม คลิปหน้าคลิปใหม่พ้อกันใหม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงครับ นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ